ช่วงนี้ไปที่สเก็ตข่าวนะคะพบกับคุณเพชรนุค่ะ
ชิ อือหือ
นี่ทำไมฝุ่นมันฟุ้งแบบนี้อะทำให้มันดีๆหน่อยสิ ว้ายแล้วนี่อะไรเนี่ย ไปตกถังฝุ่นมาหรือไงทำไมเนื้อตัวสกปรกแบบนี้อะ ก็ฝุ่นบ้านคุณอัน
ก็คุณบ้านคุณเดวฮะ
เอ้ย คุณผู้หญิงมันเยอะนี่คะน้อยก็ตัวเปื้อนแบบนี้แหละค่ะ นี่ อย่ามาตีฝีปากกับฉันนะ เธอนั่นแหละทำงานยังไง คนใช้คนก่อนๆไม่เห็นเขาเป็นแบบนี้เลย นี่ รีบไปล้างคราบสกปรกออกเดี๋ยวนี้เลย
ยัง
เดี๋ยวคราบดำๆเนี่ยมันจะติดบ้านฉันหมด ไป ค่ะคุณผู้หญิง ไปสิเร็วๆ คนไม่รักสุขอนามัยเนี่ย มันก็เป็นแบบนี้แหละ เป็นได้แค่คนใช้ ทำไม มองหน้า ไม่พอใจเหรอ อย่ามาอวดดีกับฉันนะ
สารแนวไปทั้ง2 ปีเลย
โอ้โห นางน้อยมันทำอะไรของมันเนี่ย โอ้ยคราบดำเฮ้ยนางน้อย นางน้อย มานี่เดี๋ยวนี้ เร็วๆค่ะคุณหญิง นี่โอ๊ยแกทำบ้าอะไรของแกเนี่ยฮะ ฉันให้แกกวาดถูบ้านคราบดำยังมีอยู่เลยเนี่ย ค่ะน้อยทำแล้วนะคะ
แต่ใจทำแล้วนะคะ
อัน คุณต้องจัดการมันนะไล่มันออกคนอื่นอ่ะเขาอยากทำงานมีตั้งเยอะแยะ
เร็วสิ เช็ด เห็นไหมว่าคราบดำเนี่ย เช็ดเช็ดทำไม หืมนี่ ยังจะมามองหน้าอีก ถ้าฉันไม่สั่งให้หยุดเช็ดนะ ห้ามหยุด เข้าใจไหม เช็ดไปสิ อย่ามาสปอยนะ
ของผม
เช็ดเดี๋ยวนี้เลย เช็ดสิ
น้อย สารแนวไปทั้ง2 ปีเลย
จบข่าวแล้วนะคะ ขอฝากกันไว้ด้วยพุทธศาสนสุภาษิตบทนี้ค่ะปัญญายะมัคคังอลโสวินทติ
ขีตัจจาสาธุนาปรมทุกรังกรรมดีและประโยชน์ทำได้ยากยิ่งนะครับ
ผู้เกียจคร้านย่อมไม่พบทางแห่งปัญญาสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
จบข่าวแล้วติดตามชมเส้นทางบันเทิงและละครเรื่องเจ้าสมิงเป็นรายการต่อไปนะครับ
การทำงานให้สำเร็จขึ้นอยู่กับความสามารถสองอย่างเป็นสำคัญ คือสามารถในการใช้วิชาความรู้อย่างหนึ่ง สามารถในการประสานสัมพันธ์กับผู้อื่นอีกอย่างหนึ่ง ทั้งสองประการนี้ต้องดำเนินคู่กันไป และจำเป็นต้องกระทำด้วยสุจริตกายสุจริตใจ ด้วยความคิดความเห็นที่เป็นอิสระ ปราศจากอคติ และด้วยความถูกต้องตามเหตุตามผลด้วย จึงจะช่วยให้งานบรรลุจุดหมายและประโยชน์ที่พึงประสงค์โดยครบถ้วนแท้จริง พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว